สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Special กับผมรักอนันต์ลือประดิษฐ์ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ทาง Mango TV ครับรายการที่นำเสนอมิติของดนตรีที่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวข่าวคราวผู้คนในแวดวงรวมทั้งความคิดของคนที่ทำงานสร้างสรรค์ดนตรีด้วยครับในสัปดาห์นี้เราก็มีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยนะครับเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ใจเจ้ากรรมเจ้าคงไม่เคยเข้าใจ จึงหลุดความในใจไปบอกกับเขา
จริงอิฟชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าที่บ้านเป็นร้านขายเทปอะค่ะ
เจ้าไม่รู้เขามีคน
ครับ
คือจำได้ว่าจำความได้ก็คือร้องเพลงทุกเวลาอาบน้ำอะไรก็ร้องอะไรเงี้ยค่ะ
ห่วง น้ำคำที่พูดไป
ครับ
เมื่อลอยผ่านเลยดังลม ใจเจ้ากรรมเก็บงำจนเต็มหัวใจ
อัลบั้มเดี่ยวในชีวิตอัลบั้มแรกของเราเนี่ยอยากให้เป็นอัลบั้มที่
จึงหลุดความข้างใน บอกไปให้รู้
ทำออกมาแล้วเราภูมิใจแล้วเราพอใจมากเลย
ครับ
เก็บเอาไว้คงไม่ช้ำใจ เอ่ยแล้วเหมือนคนบ้าไป
ไม่รู้นะในมุมอีฟว่าถ้า
เขาไม่
ครับ
เกิดสมมุติว่าใคร
ใส่ใจ
ชอบก็
เรา
โอเคอยากให้เขาฟังถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังดีกว่า
เลย
ครับ
อะไรเงี้ยจะได้แบบถูกใจ
ครับครับ
ปล่อยให้ใจ คิดมาเกินจะยั้งใจอยู่
การที่เรามาทำตรงนี้ส่วนหนึ่งมันเป็นใจอย่างเดียวเลยอะค่ะ
ทั้งที่รู้ แต่ไม่เคย
ครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้เงินได้ทองอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ใจที่เรารัก ใช่ใช่ค่ะมันคือใจที่จะ
ใช่
อยากอ้อนวอ
รักที่จะสร้างสรรค์เพลงขึ้นมาแล้วก็หวังแค่ว่าจะมีคน
น อย่าใส่ใจ
เห็นคุณค่า
ชอบอืมใช่
ใจเจ้ากรรม มันคงไม่รู้ มันเลยต้องช้ำ คิดถึงทุกวัน แต่แค่นั้นใจเจ้า
การที่อยู่ค่ายใหญ่กับค่ายเล็กเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปอะไร
ใจเจ้ากรรมอย่า
ครับ
เงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเหมือนวันเวลาเนี่ยมันทำให้เราเดินตามเรื่องอะค่ะมา
ทำให้ฉันช้ำเลย
ครับใช่ใช่ใช่
เรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ตรงนี้
เอ่ยอย่าเลยเก็บมันเอาไว้
คุณผู้ชมครับช่วงพิเศษของเราอีกช่วงหนึ่งสำหรับ Music Special ของเราก็คือการทอล์กและพูดคุยกับศิลปินที่กำลังมีบทบาทในการสร้างสรรค์ดนตรีในแวดวงเพลงบ้านเรานะครับ สัปดาห์นี้นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากศิลปินรุ่นใหม่คนหนึ่งและก็ศิลปินอีกคนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ผ่านการสร้างสรรค์งานมาพอสมควรหลายท่านต้องคุ้นเคยกับผลงานของเขามาบ้างไม่มากก็น้อยครับขอแนะนำให้รู้จักกับคุณ บันสุวรรณโนชินและคุณอุ๊บอิ๊บครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงมายังไงครับเนี่ยคู่นี้มาเจอกันได้เนี่ย
ก็ใครเล่าดีอ่ะ <laughs> ก็ได้เจอกับอุ๊บอิ๊บนี่มาประมาณน่าจะ6-7 ปีแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยที่ ผมอยู่ค่ายแถวลาดพร้าว
ครับ
นะครับทำอัลบั้ม
ผมเพิ่งรู้ว่าไทยลาดพร้าวมีค่ายมวยเหรอครับ
<laughs> ค่ายเพลง <laughs> ก็เป็นอัลบั้มบราซิลตอนนั้นทำบราซิลแล้วก็ได้รู้จักเพราะอยู่ค่ายเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้รู้จักแล้วก็มีการไปอีเวนต์ไปอะไรเล่นก็ได้รู้จักตัวตนของอุ๊บอิ๊บคือน้ำเสียงของเขา
ครับอืมครับ
คิดว่าเขามีอะไรมากกว่าที่เป็นดนตรีที่แบบว่าเป็นตัวจริงในการ
ครับ ใช่
เปล่งเสียงร้องมา
ครับ
ก็เลยได้คือเหมือนก็รอเวลาอยู่จนกระทั่ง
ครับ
ปีนี้เพิ่งได้ทำ
ครับ
กันนะ
ต้องฟ้องอุบอิบครับว่าถ้าเรียก บันบราซิลเนี่ยเขาจะเคืองได้นะทุกวันนี้ต้องเรียกบันสุวรรณโนชินป่ะฮะ
ก็ได้ครับยังไงก็ได้
แล้วบางทีก็เผลอๆยังเรียก
อ๋อครับคือ
พี่บันบราซิลอยู่
ความเป็นบราซิลยังมีอยู่ติดตัวนะครับนะครับ
ยังมีอยู่ยังมี อยู่ตลอดนะ
ถึงทีมฟุตบอลจะไม่เข้ารอบก็เถอะ <laughs> นะครับ
ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ ยังรักอยู่เสมอ
ครับ ครับครับร้องเพลงมาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอย่างที่คุณบันกล่าวมาก็คือ6 7 8 ปีได้แล้วนะครับ
ค่ะก็คือจริงๆอิฟชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าที่บ้านเป็นร้านขายเทปอะค่ะ
ครับ
คือจำได้ว่าจำความได้ก็คือร้องเพลงทุกเวลาอาบน้ำอะไรก็ร้องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มเป็น
อืมครับ
ทำเรียกว่าไงเป็นอาชีพเนี่ยนะคะก็จะมาประมาณสัก7-8
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ ก็คือไปมีผลงานอยู่ในอัลบั้มของคนนั้นคนนี้เป็นแขกรับเชิญบ้าง
ใช่ก็
เป็นคอรัสบ้างหรือว่ายังไงฮะ
เมื่อก่อนนี้ตอนที่อยู่ RS ก็คืออิฟอยู่เป็นวงผู้หญิง4 คนชื่อวงซินเดอเรลล่าค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งสีไวโอลินด้วย
ครับ
ก็ทำมาประมาณ4อัลบั้ม
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนหลังได้ฟังอยู่ใช่ไหม
ผมได้ฟังอยู่ฮะ ได้ฟังอยู่ฮะครับ
ตอนหลังก็มีโอกาสได้ไปร่วมแจมงานข้างนอกกับพี่บันเงี้ยค่ะเคยร้องเพลงด้วย
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ก้าวมาเป็นศิลปินเดี่ยวอิสระพันเถอะ นะครับการทำงานชุดนี้เนี่ยมันใช้เวลายาวนานแค่ไหนครับในแง่ของการเตรียมเพลงแล้วก็บันทึกเสียง
ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆจากการเตรียมเพลงพูดคุยแล้วก็เตรียมเพลงด้วยรอเขาด้วยเขาก็คิวทองก็นานหน่อย
อืม ครับ ครับ ครับคิวทอง
แล้วก็ได้มีการถ้าอัดเสียงกันจริงก็น่าจะประมาณ6 เดือน
ครับครับ
ในระหว่างที่เขามาบันทึกเสียงกันครับ
ครับอัลบั้มของคุณอุ๊บอิ๊บเนี่ยใช้ชื่อภาษาไทยว่าหนึ่งฝันหรือภาษาอังกฤษคือ One Dream ใช่ไหมฮะทำไมต้องหนึ่งฝันฮะ
คืออีฟเป็นคนที่มีหลายฝันมากเลยอะค่ะแล้วก็มาเล่าให้พี่บันฟังทุกครั้ง
แต่ไม่ใช่หลายใจนะ
ไม่ใช่ <laughs> หลายฝันค่ะแล้วแบบชอบ
<laughs> หลายฝันนะครับคือมีความฝันในเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายนะครับ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องทางดนตรี
ครับ
อยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะความฝันตลอดเวลา
อืมครับ ครับ
แล้วมาเล่าให้พี่บันฟังเขาบอกว่าถ้างั้นเนี่ยอัลบั้มนี้ก็เหมือนกับอีฟทำ
อืม
ฝันหนึ่งในนั้นในหลายๆฝันของเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
ให้เป็นจริงก่อน
จริงๆจะชื่ออัลบั้มเป็นหนึ่งเพราะมันมีเพลงชื่อว่าเป็นหนึ่งอยู่อันนี้เป็นหนึ่งอิฟเขาบอกว่า
ครับ อ่าใช่ ครับ
มันดูจองหองดูแบบ
ใช่
ดูแข็งแข็งไปหน่อย ก็เลยเอาหนึ่งฝันแล้วเอาคำว่าหนึ่งไว้หน่อยแล้วก็เอาฝันมาใส่
แปลว่าสะท้อนว่าเป็นคนค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนนะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยเป็น soft ๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนึ่งดูจองหองนะ ครับแล้วตัวจริงๆเป็นคนอย่างนั้นป่ะฮะเป็นคน
อีฟเป็นคนก็สบายๆอะค่ะเป็นคนสบาย
ครับ ครับคือถ้าเกิดชุดนี้คือ1ฝันแล้วใช่ไหมฮะต่อไปก็ต้องมัน2ฝัน <laughs> 3ฝัน <laughs>
<laughs> คงต้องเปลี่ยนมุกแล้ว
เหมือนพวกบาร์โมซาร์ทเบโธเฟนยุคพวกคลาสสิกก็คือ
อะไรเงี้ย number one ไม่รู้
number one number two อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับทำงานกับคุณปันเป็นไงครับ
ๆชอบมากค่ะรู้สึกว่า
อืม
คือพี่บันเป็นคนสบายๆอะค่ะ
ปืนจ่อหัวนะ
ครับ
<laughs> คือพี่บัน
<laughs> เดี๋ยวดูได้มีปืนไหม ครับ
<laughs> พี่บันจะแบบ
มาก็ไม่เห็นใคร
คืออีฟรู้สึก
อืม
ชอบเวลาทำงานกับพี่บันเพราะว่า
จะเฝ้าดูแลห่วงใยจะมีอะไรสงสัยนั่นไงนั่นไง
พี่บันตั้งใจมากแล้วเป็นคนละเอียด กับทุกๆขั้นตอนอีฟเลยรู้สึกว่าอัลบั้มเดี่ยวในชีวิตอัลบั้มแรกของเราเนี่ยอยากให้เป็นอัลบั้มที่
อืม
ทำออกมาแล้วเราภูมิใจแล้วเราพอใจมากอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยคุยกันแล้วความคิดเห็นตรงกัน
ทิ้งให้ฉันไม่แน่ใจแล้วรีบจำต้อง
บวกกับพี่บันเป็นคนสบายๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยิ่งรู้สึกโอเค
ครับ
ทำ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าเหมือนกับแบบพบเจอกันมีการไป
หา
perform กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วมันก็เหลือเหมือนกับมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยพอทำอัลบั้มเนี่ยมันรู้กันอยู่แล้วไงฮะ
ครับ ครับ ครับ
รู้ว่า character เสียงเป็นอย่างนี้ความชอบเป็นไงชีวิตเขาเป็นไงเราขโมยเรื่องมาเขียนตั้งหลายหลายเพลงในนี้ก็คือรู้กันอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรฝืนมาก
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับเพลงส่วนใหญ่ก็คือคุณปันเป็นคนแต่งโดยที่ได้วัตถุดิบเดิมมาจากคุณอุ๊บอิ๊บ
ใช่ครับ
จากชีวิตจากมุมมองต่างๆใช่ไหมครับเพลงไหนที่โดนตัวเองมากที่สุดและคิดว่าเป็นตัวของตัวมันสะท้อนความเป็นตัวเรา
ครับครับ
จริงๆอิฟว่าเพลงวาดภาพอะค่ะเป็นเพลงที่สะท้อนตัวอิฟมากที่สุดตอนร้องแล้วแบบอุ๊ยอยากจะร้องไห้บอกพี่บันว่าเพลงนี้เหมือนชีวิตอิฟจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงวาดภาพก็เป็นเพลงที่เหมือน
ครับ ครับ
เราวาดฝันไว้ว่าวันหนึ่งเราจะม